สวัสดีครับ ผม Max Bimoca วิดีโอนี้ผมจะมาเปลี่ยนชุดสายไฟและไฟเลี้ยวให้กับเจ้า Honda Nova S อธิบายคร่าวๆก่อนก็คือรถคันนี้ก็ประมาณปี 90 ต้นหรือไม่ก็ 80 ปลายๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย ที่ต้องเปลี่ยนก็คือรถมันมีอาการไฟหน้า แล้วก็พวกระบบไฟหน้าปาดตำแหน่งไฟเกียร์ไฟเลี้ยวติดบ้างไม่ติดบ้าง ซึ่งสาเหตุที่ผมตรวจสอบดูแล้วมันมาจากชุดสายไฟครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่เปลี่ยนก็คือตรงขั้วข้างในก็ตามอายุอ่ะมันคราบขี้เกลืออะไรประมาณนี้มันขึ้นแล้วก็หลวมบ้างก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าจะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปเดี๋ยวเรามาลองชมรถกันก่อน นี่คือรถที่เราจะมาซ่อมกันครับมาเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วก็ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวเดิมติดรถเป็นของสแตนเล่ นี่ ตัวรถอยู่นี่ เนี่ยชุดสายไฟครับเท่าที่ผมตรวจดูมันอยู่ช่วงแถวเนี้ย ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมคือรถคันนี้ตอนเราเลี้ยวอ่ะเนี่ย แล้วดูรถตัวรถก็ประมาณอายุก็30กว่าปีแล้วอะตรงนี้มันก็เหมือนพับไปพับมา ก็สายไฟก็แบบงอไปงอมาเหมือนลวดนะครับเส้นลวดเรางอไปงอมาก็ขาดรถก็เหมือนกันมีขาดในผมเคยแก้ไขไปแล้วคือแกะออกมาตัดต่อสายไฟใหม่แต่มันไม่จบมันยังเป็นอีกก็เลยต้องเปลี่ยนครับตัวรถก็จะประมาณนี้พื้นที่ตรงนี้แคบประมาณนี้เดี๋ยวผมขอถอดชุดสีรถคันนี้ก่อนถอดทั้งหมดเลยเพราะสายไฟมันไป ทั้งคันรถตั้งแต่ด้านหน้า มายังช่วงท้าย ประมาณนี้ ได้ถอดชุดสีออกแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ เปื่อยๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปกันพลาดว่าสายไฟสีนี้กับสายไฟชุดใหม่ว่าตรงกันไหมอย่าลองไปดูกันครับไปลองดูชุดสายไฟใหม่ก่อน นี่ที่ผมซื้อมา สีส้มอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมต้องถ่ายของเก่าเซฟไว้ก่อนเพื่อตอนต่อของใหม่จะได้เอามาเปรียบเทียบกันว่าใส่ถูกไหมต้องมาไล่ดูด้วย นี่ก็ชุดไฟเลี้ยว ของ Nova-S จะเป็นสีส้ม ผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะมันใกล้เคียงของเดิมที่สุด แพ็กเกจทำมาดีด้วย ใส่มาดีด้วย เอาละ เดี๋ยวผมต้องถอดสายไฟของเก่าทั้งหมดออกมา นี่ก็คือชุดสายไฟเดิมติดรถครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ไหนเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ชุดสายไฟใหม่ ลองวางเปรียบเทียบให้ดู อาจจะไม่สวย วางคร่าวๆ เดี๋ยวก็จะใส่แล้ว ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ของใหม่กับของเก่า แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยว ในมือของใหม่ อันนี้ที่ถอดออกมาของเดิมติดรถ นี่ก็ด้วย ของบางคนหลังครับ โล่งโจ้งแล้ว เอาละ เดี๋ยวผมประกอบต่อก่อน อันนี้ขอบอกนิดนึงครับ ของผมเมื่อกี้เจอปัญหาคือเราต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว ไฟตัว N ไม่ขึ้น ผมได้มาเช็คดูตรงกระบอกฟิวส์นี้ ปรากฏว่ากระบอกฟิวส์มันหลวม ผมก็เอาคีมมาบีบหาจับกระบอกฟิวส์ให้มันแน่นขึ้น แล้วก็ลองขยับขยับแล้วก็เปิดดูที่หน้าปัด คราวนี้ก็ไฟตัว N ก็ขึ้น ถ้าเพื่อนๆเจอก็ลองเช็คแถวๆนี้ดูนะครับ หรือเช็คตรงที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง แต่ของผมมาเจอตรงเนี้ยหลวม เช็คไฟตำแหน่งเกียร์ ตัว N ขึ้น 1 ขึ้น 2 ขึ้น 3 ขึ้น 4 ขึ้น วน เปลี่ยนสายไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วครับ ปื๊ด ตรงข้างหลังค่อนข้างรกเหมือนสายเขาทำเผื่อไว้เยอะเหมือนกัน มาดูหน้าปัด ไฟเอ็นขึ้น ไฟเลี้ยวติด ไฟเลี้ยวขวาติด แต่เสียงแต่ เบรกหลังกำเบรกหน้าก่อน เบรกเท้า ติดติด คราวนี้ลองสตาร์ทเดี๋ยวก่อน หน้ากากรถด้วยอีกเอ้ย ตอนนี้มาดูไฟหน้า ไฟหน้าติดครับ ผมขอประกอบใส่ชุดสีกลับเหมือนเดิมก่อน เสร็จแล้วครับกับการเปลี่ยนชุดสายไฟและไฟเลี้ยวให้กับ Honda Nova-S คันนี้ ปัญหาเรื่องไฟหน้าปัดเตือนไมล์ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วจากที่ติดติดดับดับเพราะสายไฟขาดในก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากลองทำด้วยตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ